มั่นใจครับว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ลองนึกภาพเลยนะครับ เด็กผู้ชายคนหนึ่งเป็นเด็กปกติทั่วๆไปเลย แต่ ทำงานช่วยพ่อแม่ไป แต่เขาจะเก็บเงินวันละ 5 บาท 10 บาท เพื่อซื้อรองเท้าสตั๊ด แล้วเอาไปเตะฟุตบอลให้ได้ คนเรามันเหมือนกับมีหลักอะอย่างเด็กคนนี้ก็กลายเป็นนักฟุตบอลมีชื่อของประเทศไทยเลยแหละนะครับ ทุกท่านครับ การที่เรายิ่งหาจุด ที่เราจะยิ่งเล่นยิ่งเก่ง จุดที่เราจะเล่น เราจะทำมันนะครับ ได้ไวเท่าไหร่ก็ยิ่งดี โดยเฉพาะมันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ ชีวิตของเรา มันไม่ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากอะไร ตามชื่อวิดีโอเลยนะครับ 635 ผมแถมให้ก็คือ 4 4 เนี่ยคือหลักที่มันก็เหมือนกับเด็กที่เขาเห็นคุณค่าของฟุตบอล เพราะว่าเขาไปแสดงออกจริงเขาไป ออมเงินเพื่อไปซื้อสตั๊ดจริงๆ เพื่อนอาจจะชวนเขาไปทำอย่างอื่น แต่เขาบางทีเขาอาจจะปฏิเสธไปเพื่อที่จะได้ไปเตะฟุตบอลมันตอบโจทย์ชีวิต เช่นเดียวกันครับ การที่เราหาจุดหาหลัก หาคำตอบที่ใช่เจอ ลองแล้ว 6 ขั้น ดูตัวอย่าง 3 ตัวอย่าง ไปลองประสบการณ์ 5 กลุ่ม จากนั้นครับ มันคือการกลั่นกรองจนไปเจอคำตอบใดๆที่เข้มข้น ของท่านเอง ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไม่ใช่นักพูด แล้วก็ แต่มั่นใจอะว่า ถ้าพวกเราดูไปทีละช็อตนะ อย่างเช่น 6 ขั้นก็ดูไป 2 ขั้น แล้วหยุดวิดีโอไว้ แล้วไปทำต่อก็คือต้องย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขก่อนหน้านะครับ เพื่อผ่าน 635 แล้วกลั่นกรองคำตอบของท่านเอง เพราะว่าผมไม่ได้อยากพลากความภูมิใจในการค้นเองหรือ ทักษะในการค้นเจออะไรบางอย่างที่เราจะทำ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือถ้าเราไม่ไปทำเนี่ยมันไม่เกิดนะ บางทีเราติดอยู่ในหล่มเดิมๆของการที่ผ่านวันเวลาไป เคยเห็นไหมครับ คนที่แบบ ติดอะไรที่ ไปทำติดแล้วก็เคยชินกับการทำอะไรบางอย่าง บางทีถึงขั้นชอบด้วย บางทีถึงขั้นอินกับมันด้วย แต่ไม่ได้เกิดผลดีไม่ได้เกิดประโยชน์กับตนเอง ผมจะไม่ยกตัวอย่าง <laughs> ย้อนกลับไปเพราะเดี๋ยวถ้ามันไปตรงกับกิจกรรมของใครเนี่ย ก็จะมองว่าผมวิจารณ์ท่านอีก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่วิจารณ์นะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ย ท่านต้องเอาไปตรวจสอบกลั่นกรองเอง สิ่งที่ผมขอคือเลยครับ ขอ2ข้อเหมือนเดิม ก็คือ อยากให้บอกต่อวิดีโอนี้ เผื่อว่าจะมีคนที่มาดูวิดีโอนี้แล้วไปบอกต่อกันไปอ่ะ เพราะมันสั้นนะครับ จากนั้นเนี่ย ลองย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆผ่านห้วงต่างๆผ่าน ขั้นที่1ขั้นที่2หยุดวิดีโอไว้บอกต่อให้หน่อยแล้วก็ไปลองนึกลองจดอะไรบางอย่างเพื่อเจอ คำตอบของท่านเองเพราะว่าวิดีโอนี้เนี่ย หลังจากที่ท่านหยุดไว้แล้วแล้วไปค้นเจอแล้วใช่ไหมท่านก็มาดูที่นาทีที่3ที่4นี่แหละ ก็จะเจอ4หลัก ที่ผมจะคือต้องฝึกอ่ะ อย่างตัวผมเองเนี่ยมันดีไม่ได้ไง แต่ถ้าผมเกาะ4หลักนี้เอาไว้มันเหมือนกับผมร่างกายไม่แข็งแรงหรอก แต่ผมรู้ว่าจะต้องกินอาหารให้ดีต้องออกกำลังกายต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างเงี้ย วันแรกที่ผมไปกินให้ดีอารมณ์ดี นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างฉลาดเนี่ย วันแรกผมไม่ได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นมานะครับ แต่นี่คือเส้นผมบังภูเขา คนเราเนี่ยเราตั้งใจว่าแบบนี้แหละมันจะดีออกกำลังกายอารมณ์ดี นอนหลับพักผ่อนเพียงพอกินอาหารที่ดีเนี่ยเรารู้แล้วแหละว่ามันดีอย่างแน่นอน แต่ คนเราทำบางทีเนี่ย เราทำได้ประเดี๋ยวประดาว แล้วเราพลาดเวลาพลาดเนี่ยเขาเรียกว่าพลาดแล้วพลาดเลยก็คือพอแล้วไม่เอาแล้วไม่ออกกำลังกายแล้ว นอนดึกเหมือนเดิมดีกว่า ไม่รักษาสุขภาพแล้ว ซึ่งมันไม่มีทางที่จะไปเจอการมีสุขภาพดีอย่างแน่นอนยกตัวอย่างเนาะอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับแต่คนที่ จดออกมา ทำเสร็จแล้วโอ้ยวันนี้นอนดึกแต่วันพรุ่งนี้มาเซตใหม่มาเริ่มใหม่มาเริ่มใหม่ตลอดนะครับ แน่นอน เราจะ ออกกำลังกายรักษาสุขภาพนอนหลับพักผ่อนเพียงพออารมณ์ดีเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นเป็นเรื่องปกติก็เราจดไว้ละเราพลาดนะเราก็ทำใหม่ทำใหม่แต่สิ่งหนึ่ง ซึ่งมันได้คืออะไรครับ มันได้ทักษะการล้มแล้วเริ่มใหม่มันได้ทักษะการที่ไปเริ่มต้นได้ตลอดเวลาแล้วเนี่ยการที่คนเราทำสำเร็จไม่หล่อแหละเก่งกล้าสามารถเนี่ยเป็นเรื่องดีครับ แต่ทักษะอย่างหนึ่งซึ่ง คนพื้นๆอย่างผมเนี่ย อาจจะเป็นพวกเราหลายๆคนเป็นเหมือนผมที่แบบพลาดได้ตลอด ก็คือทักษะการที่เราล้มแล้วเราพลาดแล้ว เราเริ่มต้นใหม่ได้ อันนี้สำคัญมากๆมันคือทักษะนะครับแล้วทักษะนี้จะเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ก็จดนึกแล้วเริ่มใหม่ได้ตลอด ไม่จำเป็นว่าเราอาจจะวันนั้นเราจะไปติดหนังติดเกมติดขี้เกียจอาจจะเข้าไปอยู่ในวงของการนินทาแล้วเราเผลอนินทาคนอื่นไป ไม่เป็นไร โยกกลับมา เริ่มต้นใหม่บางทีอาจจะแบบออกแบบรูปแบบใหม่ไปเลยเขาเรียกว่าให้มันดีได้ง่าย เนี่ยบริบทของแต่ละชีวิตมันไม่เหมือนกันให้มันดีได้ง่ายแต่ผมก็ยังเพ้อฝันเหมือนเดิมนะครับว่า ด้วยสถานการณ์ของโลกปัจจุบันเนี่ย คนที่หันมาพึ่งตนเอง พึ่งกันเองได้ดีเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ถ้าเป็นโจทย์ของผมก็คือเคลียร์คลิกขลังสุขสมหวังสำเร็จเจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ติดเครื่องตัวเราดีพวกเราดีกิจการของพวกเราเนี่ยดีนะครับก็เลยขอร้องว่าบอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อย แต่หยุดไว้ก่อนเพื่อลับสมองของท่านเองผมก็อยากเจอว่าเครื่องมือ635ของท่าน6354ของท่านเนี่ย คืออะไรนะครับหลักของท่านคืออะไร เราอาจจะใจตรงกันก็ได้นะอ่ะแปลว่า หยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนแล้วบอกต่อวิดีโอผมหน่อยแล้วก็มาดูเฉลยว่า4หลักของผมเนี่ย คืออันนี้อยากให้มาดูแหละนะครับแต่หลังจากที่ท่านเป็นลับสมองมาก่อนแล้วเพราะว่าการลับสมองมันก็เหมือนกับที่ผมยกตัวอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์แหละ นะครับ เขาไปสนุกกับการแก้โจทย์ตั้งโจทย์เอง จนเป็นสุดยอดของการค้นพบมันเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งไปมีหนี้ แล้วคิดจะจบชีวิตตนเองจากนั้นให้อภัยตนเอง แล้วมาเริ่มมาลงมือทำมาหากินด้วยการทำวงกบประตู ไอ้กรอบประตูหน้าต่าง แล้ว เขาก็ พัฒนาคือทำวงกบประตูมันไม่พอที่จะใช้หนี้ไม่พอที่จะตั้งเนื้อตั้งตัว เขาก็ไปทำบ้านน็อกดาวน์ขาย คนเราไม่ได้บอกว่าเอ้ยเราไปทำบ้านน็อกดาวน์เราไปทำกิจการแล้วมันจะได้นะ มันต้องมีพลัง พลังที่จะเสริม แล้วพลังเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้บางทีอ่ะมันเป็นของจริง โอเคไหมครับนั่นแหละนะครับลองไปค้นด้วยตนเองที่เล่ายกตัวอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์กับชายที่ทำกรอบประตูหน้าต่างสู่บ้านน็อกดาวน์เนี่ย โหเขา จะจบชีวิตตนเอง มีฉากที่ให้อภัยตนเอง มีฉากที่ ทำงานอย่างจริงจังจนเกิดโมเมนตัมพลังของการทำงานนะครับมันเหมือนกับไปดูว่าธนาคารแห่งหนึ่งของประเทศไทยเนี่ย ตั้งโดยคนอพยพเนี่ยคนอพยพไม่มีอะไรเลยสามารถก้าวไปตั้งกิจการธนาคารได้ผมไม่บอกว่าให้เราทำอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ให้เราทำอย่างผู้ชายคนนั้นให้ทำอย่างชายอพยพไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมกำลังพูดถึงเครื่องมือ635ซึ่งผมกล่าวไว้หมดแล้วแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับเพราะว่าผมค้นวันเดียวผมก็มาบอก เจตนาคือจะตั้งทีม จริงๆอะแหละทีมของพวกเราที่มาพึ่งตนเองพึ่งกันเองเป็นทีมที่ดีพิเศษอะ แล้วทีมนั้นจะตั้งได้ยังไงครับบอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยอะ ไม่เกริ่นละพอแล้วนะครับผมพูดถึง4ข้อที่ ผมเองก็ เป็นคนพื้นๆนะเนาะพลาดได้ตลอด มีความสุขกับชีวิต เขาเรียกว่ามีความสุขแบบที่ไม่เกิดประโยชน์อ่ะ เขาเรียกว่าไปติดเล่นติดเสพแต่มันไม่ได้เกิดเงิน ไม่ได้เกิดผลประโยชน์ก็คือมันสนุกนะครับ เยอะนะครับห่วงเวลาแบบนั้นมันเยอะ แต่ถ้าผมบอกคนที่ผมรักได้ก็คือคุณอยากเล่นเกมคุณอยากอะไรไปไม่ผิดนะ แต่คุณต้องมีห่วงเวลา ที่คุณมาสร้างการติดใจ สร้างความสนุก กับบางอย่างซึ่งมันจะส่งผลดีด้วย เป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจการทำได้ทักษะฝีมือความเชี่ยวชาญ เป็นของดีประจำตัว เป็นของเลี้ยงตัวเอง คือเล่นเกมได้สนุกได้ แต่คุณต้องมีห้วงเวลาที่มา ติดตั้งมาเสริมสร้างของดี ของดีอาจจะเป็นคุณสมบัติทักษะฝีมืออาจจะเป็นการเคยล้มแล้ว ลุกขึ้นมาได้ หรืออาจจะเป็นกิจการก็ได้ หรืออาจจะเป็นเงินในบัญชีธนาคารก็ได้ หรืออาจจะเป็นพวกที่รักกันจริงก็ได้เนี่ยพวกพ้องอ่ะเพื่อนที่รักกันจริงก็ได้ ซึ่งก็แล้วแต่ อาจจะเป็นทั้งหมดผสมผสานกันก็ได้ คือไปเจอมันด้วยตนเอง นะครับระบุมันด้วยตนเอง ซึ่งทักษะของการระบุแล้วสร้างสรรค์มันขึ้นมาได้ด้วยตนเองเนี่ย เอาพูดง่ายๆแล้วกันนะครับเอาแบบบ้านๆเลยแล้วกันก็คือ มันติดตัว บางทีมันติดตัวไป ข้ามภพข้ามชาตินะครับเขาเรียกว่าพลังฮึดสู้ชีวิตพลังที่เข้มแข็ง ซึ่งทั้งหมดอย่าฟังผมนะครับไปจดออกมาเองอะ ผมเฉลยแล้วกัน จากคนที่ เขาเรียกว่า ขอบคุณที่ให้มีชีวิตที่ดีในประเทศไทย แปลว่าอะไรครับผมก็เป็นคนที่ ใช้ชีวิตได้แบบไม่ใช่แบบว่าสุดยอดของมนุษย์อะไม่ใช่นะครับก็คือใช้ชีวิตแบบ คล้ายๆกับถ้าผู้ใหญ่แบบเข้มๆหน่อยมาดูเข้มงวดหน่อยเขาจะบอกว่าไอ้นี่มันเด็กเกเรอะไรประมาณนั้นนะครับแต่เด็กเกเรก็คือเกเรจนจะอายุ50อยู่แล้วแต่ทุกท่านครับ เมื่อเราหวัง คาดหวัง รางวัลยั่งยืน เคลียร์คลิกขังสุขสมหวังสำเร็จเจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเมื่อเราหวัง เราต้องไปทำมัน จากสภาพเดิมๆซึ่งเรา ไม่ได้ดีไม่ได้เก่ง เป็นคนที่อาจจะมีวินัยและนิสัยที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่ เราไม่ได้ดีไม่ได้เก่ง เราไม่ได้มีวินัยและนิสัยดีเท่าไหร่แล้วก็พื้นๆเนี่ย แต่ไอ้ความพื้นๆความอะไรทั้งหมดของเราเนี่ย มันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าความเคยชิน ก็เป็นนิสัยสันดานชะตาแหละมันเป็นชะตาของเราแต่การที่เราจะพลิก จากตรงนั้นมาสู่วินัยและนิสัยที่ดีเป็นชะตาชีวิตที่ดี แน่นอนครับ ถ้าเราไปเซตไปตั้งศูนย์แล้วก็เรากระโจนเข้าไปในชุมชนพลังดีในศูนย์พัฒนาศิลปะวิการทั้งปวงในกลุ่มในหน่วยงานที่ดีที่คุยกันเนี่ย มันก็ดีได้ แต่ถามว่า ผมจะทำแบบนั้นไหมผมก็ไม่ทำผมก็มีชีวิตอยู่กับครอบครัวชุมชนสังคมปกติของผมนะครับ มีการยืดหยุ่นมีการรับฟังนะครับ เขาว่าเราบ้าบ้างเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะครับเพราะว่าอะไรคือถ้าเมื่อก่อนผมก็คงเครียดอะไร แต่ทุกวันนี้คือเราบอกไว้หมดแล้วเป็นเครื่องมือ6 3 5แล้วเพื่อให้ทำได้คุณต้องหาหลัก แต่หลักของผมมันคือ4แต่ถามว่า ท่านจะมีหลัก มันเหมือนกับเด็กชายคนนั้นเนี่ยหลักของเขาก็คือ เขา ไปเตะฟุตบอลถูกไหม ไปเห็นคุณค่าอย่างมากของการเตะฟุตบอล อย่าง อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็คือ ความสนุกความอินกับการทำโจทย์ยิ่งยิ่งขึ้น อย่างชายอพยพที่ตั้งกิจการธนาคารก็คือเขา เรียกว่าให้การทำงานจริง กิจกรรมการงานสร้างคน ไปเสริมสร้างทักษะการทำงานหาเงินจริงๆได้ ซึ่งตัวเราเองเนี่ย เราจะให้อะไร เป็นการเสริมสร้าง ตัวเรา ท่านก็ไปลองนึกดูนะครับว่า ไอ้สภาพเนื้อเดิมๆของเราสิ่งที่เราเคยชินเนี่ย มันก็เป็นข้อเสียนะ ถ้าเกิดว่า มันกลายเป็นนิสัยสันดานชะตาวาสนา ซึ่ง มันเป็นอยู่งั้นเขาเรียกว่า ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน หรือทำให้เรา อยู่ในวังวนของการเวียนตายเวียนเกิด บางชาติก็เกิดมาหน้าตาดีตามไอ้ ผลบุญผลกรรมศีลคุณธรรมศรัทธาอะไรของเรานะครับ แต่บางชาติเนี่ยโอ้โหจับพลัดจับผลูจิตเป็นด้านลบ ดึงดูดพลังงานกรรมด้านลบมาแล้วมาเกิดในสภาพชีวิตที่มันไม่ดี ถูกต้องไหมครับ สิ่งที่จะคุ้มครองนะครับนึกภาพผมนะ ผมก็ใช้ชีวิตไปตามปกติโดนด่าบ้างโดนอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ อยู่ในเขาเรียกว่าชีวิตคนเรานึกว่าตัวเราคนเดียวจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มันพัวพันกันหมดนะครับ แต่ ผมก็คาดหวังนั่นแหละว่าจะได้เจอทีมที่เป็นทีมพิเศษ พึ่งตนพึ่งกันดี ติดเครื่องตัวเราดี พวกเราดีสังคมดี กิจการดีเนี่ย ผมก็ยินดีนะครับ ชุมชนโครงข่ายพลังดี ศูนย์พัฒนาศิลปะวิธีการทั้งปวง เป็นหน่วยงานที่รู้หน้าที่รักษาพัฒนาหน้าที่มีผังทีมชัดเจน มีทีมแบบยกระดับพัฒนาไปเรื่อยเนี่ย ผมก็ยินดีนะ แต่ วันนี้ยังไม่มีใครเอ่ยปากตั้งใจมาร่วมกันจริงๆ ผมก็เลยตั้งหลัก4หลักนี้ไว้ หลักที่1ครับ คือคำว่าสติ เราพัฒนาและใช้สติมาใช้งานโดยตลอดเลย พัฒนาสติ อยู่ดีๆก็เจริญสติ ก็สติในลมหายใจนี่แหละ ยิ่งเจริญลมหายใจได้ลึกซึ้งเท่าไหร่ มันก็เข้าใกล้หลักสมาธิและฌานมากยิ่งขึ้นเท่านั้น มันเหมือนกับ อาจารย์ของหลวงตามหาบัวเนี่ย ท่านจะสอนว่า แต่อย่าเชื่อคำพูดผมนะ ท่านจะสอนว่าคุณจะทำอะไรได้หลายอย่าง แต่ให้รักษาแกนหลักของการรู้ การตื่นรู้ การรับรู้นี่ไว้ คนเราก็เหมือนกัน จะงานเป็นงานเรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่นยกระดับเป็นยกระดับ จะทำกิจกรรมใดก็แล้วแต่ดีและไม่ดี การที่เรารักษาการรับรู้เอาไว้ ซึ่งการรับรู้นั้นก็คือสติปัญญา หรือคุณสมบัติของการใจเย็นพิเศษก็ได้นะครับ สติเนี่ย การที่เราพัฒนาสติแล้วใช้งานอยู่ตลอด แน่นอนตอนนั้นเราอาจจะนินทาคนอยู่ แต่เราก็มีสติ คำนินทามันอาจจะลดลง อาจจะเหลือแค่เป็นการรับฟัง เพราะว่าเราก็ไม่ได้โทษว่าคนนินทาเป็นคนแย่นะครับ เขาก็เล่าให้เราฟังแล้วก็มีสติเอาไว้ นั่นแหละ แต่สติความหมายของสติเนี่ยมันกินลึกซึ้งมากนะครับ สติผิวเผินกับสติลึกซึ้ง สติที่เหมาะกับตอนนี้นะครับ เจริญสติและใช้งานตลอด นี่คือข้อที่1หลักที่1นะครับ หลักที่2คือ เคยกับห้วงเวลาคุณภาพ แปลว่าอะไรครับ เด็กคนหนึ่งเขาอาจจะ เล่นเกมติดเกมก็อาจจะแบบมีนิสัยไม่ดีบ้าง แต่หรือคนทุกคนนั่นแหละนะครับ แต่เขากำหนดว่าห้วงนี้เนี่ยจะเป็นห้วงเวลาที่ทำงานให้สำเร็จ ห้วงเวลานี้จะทำความสะอาดบ้านให้สำเร็จ ห้วงเวลานี้จะนั่งสมาธิให้ลึกซึ้ง จะเป็นฌาน จะเป็นโพชฌงค์ จะเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่ ก็คือตามนั้น ห้วงเวลานี้เราจะตั้งใจเตะฟุตบอล ห้วงเวลานี้เราจะตั้งใจนอน คนที่เคยชิน กับการแทรกห้วงเวลาคุณภาพเข้ามาในชีวิต ยิ่งมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งเจอทางสว่างได้ดีเท่านั้น จากนั้นครับ ข้อที่3หลักที่3แปลงทั้งหมดเลยนะครับ แต่ผมเขียนคำว่าถึงพลังสร้างสรรค์ ถึงการสร้างสรรค์เนี่ยผมเขียนแค่นี้นะครับ อย่างเนี้ย4ข้อผมเขียนแค่นี้นะ แต่มันอยู่ที่เราไปปฏิบัติจริง อย่างตอนนี้เนี่ย อ๋อ นี่ไง แต่ข้อเสียของผมนะ ก็คือเวลาที่คนเราพูดกันเนี่ย โดยเฉพาะพูดกับเด็กเนี่ย ผมจะรู้สึกเลยว่า เขาขาดจิตวิทยา เขาพูดแล้วทำให้เด็กเนี่ย ด้อยพลังสร้างสรรค์นะ แล้วมันไม่ใช่การสร้างสรรค์ ผมจะรู้สึกไม่ดี แต่ทุกวันนี้ผมวางแล้วเพราะอะไรรู้ไหมครับ คนเราขอแค่เขาเตือนใจตนเอง เฮ้ย พูดออกไปเนี่ยทำแบบนี้ พลังสร้างสรรค์มันลดนะ การสร้างสรรค์มันลดนะ เขาจะไม่ทำ แต่คำว่าถึงคืออะไร มันลึกซึ้ง คนที่ติดเครื่องพลังสร้างสรรค์และการสร้างสรรค์อย่าง คึกคัก ถามว่าผมเก่งไหม ผมไม่ได้เก่งนะครับ แต่อยากรวมทีมกับคนที่ เนี่ยหลัก3นี่แหละสำคัญมากๆ ซึ่งก็จะเป็นข้อ4 หลักที่4 ก็คือเมื่อเต็มใจ ทำวิดีโอนี้บางคนบอกว่า เอ้ย ทำวิดีโออะไรคนไม่ค่อยได้ดู ผมไม่ได้ว่านะครับ แต่เมื่อเราเจออีกสักหนึ่งคน ที่เขาเต็มใจที่จะร่วมเป็นทีมพิเศษ ร่วมพัฒนาเป็นคู่รัก เป็นญาติมิตรคู่รักที่จริงใจซึ้งใจถูกคอขา ไปด้วยกันได้ดียิ่งขึ้นเนี่ย ผมก็ยินดีนะครับ เขาเรียกว่า เข้าอกเข้าใจถูกคอเข้าขาจริงใจซึ้งใจ เนี่ย กลุ่มคนที่มา เข้าใจตรงนี้มาพยักหน้าร่วมกัน ถามว่า เราจะ ข้ามผ่านขั้นตอนของการฟอร์มทีม มันเหมือนกับเราอยากได้คอนกรีตที่สุดยอดเลย แต่คอนกรีตเนี่ยมันเกิดจากการที่ต้อง ผสมผสานส่วนผสมที่ลงตัวอย่างเช่น เหล็กต้องมีแรงดึงเด็ดเหล็กด้วยนะ แล้วก็ กรวด ทราย ปูนน้ำถูกต้องไหมครับ คลุกเคล้าต่อไปก็มีการบ่มคอนกรีต ในขณะที่บ่มคอนกรีตก็อาจจะต้อง ดึงลวดนะครับเพื่อให้เกิดไอแรงดันเป็นคอนกรีตไอ เสริมแรง ทุกท่านครับ คนเราก็เหมือนกัน แรกๆของการฟอร์มทีมเนี่ยมันยังเป็นคอนกรีตที่สมบูรณ์แบบไม่ได้แล้วคนเราก็แตกต่างกันด้วยเครื่องมือ475 4 4 3 8นะครับเครื่องมือ6354ผมการันตีได้ ว่า ถ้าใครมาลองเล่นไปด้วยกันแต่ถามว่ามีเครื่องมือมากกว่านั้นอีกไหมก็เราเติมกันเข้ามาสิ ทั้งหมดคือภาพที่เราพยักหน้าร่วมกัน แล้ว มาผสมกันจนเป็นคอนกรีตเสริมแรงของพวกเรา ก็คือมันเป็นระบบกลไกเป็นอะไรที่ดีของเราอะแหละ ติดเครื่องความสัมพันธ์ที่ดีดุจมีชีวิตติดเครื่องกิจการและเกมชีวิตที่ดีร่วมกันดุจมีชีวิต ทุกท่านครับมันเป็นความเพ้อฝัน ที่ ผมก็เริ่มจริงจาก4หลักนี้แหละมันเหมือนกับ เราจะอยู่ในหลักชีวิตที่มันแบบอารมณ์เสียหรืออะไรก็ได้หรือมั่วๆปนกันหมด แต่พระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนว่า ด้วยปิติและสุขเนี่ยจะทำให้จิตเรารวมพลังได้ง่าย นะครับเช่นเดียวกันครับ กลุ่มของคนที่มีหลักที่ดีเราสามารถออกแบบหลักที่ดีร่วมกันได้ ก็ต้องยืนยันว่าต้องผ่าน635และ4มาก่อนนะครับ4 4ก็คือ4 4หลักของผมนี่แหละนะครับแล้วเรามาดูซิว่าหลักของท่าน และสำคัญกว่านั้นคือหลักของเราเนี่ย คืออะไรนะครับ ก็ยืนยันว่าอยากให้บอกต่อวิดีโอนี้ให้อยู่เหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ